สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ตรีฟอร์ด ครับณวันนี้นะฮะช่วงเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะช่วงนี้ห่างหายไปนานครับเพราะด้วยว่ารถที่ออกใหม่ช่วงนี้ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะฮะเลยไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับจะมีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะอยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนั่นคือเรื่องราวของการซื้อ Ford Ranger Raptor นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ตัวมีโอกาสได้ปล่อยรถอีกคันหนึ่งนะฮะเป็น Ford Ranger Raptor สีน้ำเงินนะฮะ Blue Performance สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยากจะพูดถึงในเรื่องของการซื้อรถในช่วงนี้ฮะว่าสถานการณ์แบบนี้นะฮะช่วงโควิดนะฮะตอนนี้ยังเป็น เป็นช่วงที่ดีสำหรับการออก Ford Ranger Raptor คันใหม่อยู่หรือเปล่าหรือว่าหลายๆคนนะฮะที่อิงตามข่าวกระแสในปัจจุบันนะฮะนั่นก็คือตัว Raptor เนี่ยกำลังจะเปิดตัวใหม่แล้วตัว Ford Ranger ตัวใหม่กำลังจะมาตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีสำหรับการซื้อหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้ตรีจะมาลองวิเคราะห์นะฮะในมุมมองของตรีเองนะฮะซึ่งเป็นคนขายในอยู่ในปัจจุบันนะฮะแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าทุกๆคนเนี่ยได้เห็นกันว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีไหมในการเลือกซื้อนั่นเองนะครับแต่ระหว่างนี้นะฮะอยากจะพาไปดูรถใหม่คันนี้ด้วยนะฮะ Ford Ranger Raptor สีน้ำเงินนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่มีการปล่อยในวันนี้นะครับรอลูกค้ามารับอยู่นะฮะระหว่างนี้ตรีจะมาวิเคราะห์ตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันที่มีการปล่อยอยู่ตรงนี้นะฮะขออนุญาตอยู่หลังกล้องเหมือนเดิมนะฮะด้วยเรื่องของเสียงนะฮะเรื่องของสภาวะต่างๆนะฮะตอนนี้ก็เราอยู่บนถนนพระรามสองนะฮะการจราจรก็เรียกได้ว่าคล่องตัวนะฮะสามารถเลื่อนผ่านได้ปกตินะครับแต่ว่าความพิเศษของเราอยู่ตรงนี้ครับ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะฮะคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะฮะด้วยตัวที่ลูกค้าเนี่ยเลือกในส่วนของตัวดอกเบี้ยนั่นเองนะครับวันนี้ตรีเลยอยากจะพูดถึงในเรื่องของการซื้อในช่วงนี้นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว Ford Ranger Raptor เนี่ยเปิดตัวมาช่วงประมาณสัก ต้นปี สองพันสิบแปด นะฮะกว่าจะส่งมอบได้เนี่ยก็อยู่ราวๆสักปลายปีนะครับจับจนถึงปัจจุบันนะฮะ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อยู่ประมาณสักสามปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตีต้องบอกว่ารอบการปล่อยของรถยนต์เนี่ยรอบๆหนึ่งเนี่ยก็อยู่ค่อนข้างหลายปีเหมือนกันนะฮะเหมือนตัว ที เจ็ด ที่เราขายกันมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโฉมนะฮะที่หลายๆคนได้ยินข่าวมาตอนนี้นะฮะส่วนตัวตัวเองมองว่าอาจจะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนโฉม Ford Ranger ทั่วไปนะฮะ New Ford Ranger หรือว่า Ford Everest ในปัจจุบันนะฮะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมในช่วงต้นปีหน้านะฮะซึ่ง ลักษณะของต้นปีหน้าก็แน่นอนก็จะเป็นในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ครับมอเตอร์โชว์ก็จะอยู่ราวๆสักช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะในปีหน้านะครับ ซึ่งถ้าถามว่า Ford Ranger Raptor เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมมาพร้อมๆกับ Ford Ranger ทั่วไปไหมอันนี้ต้องบอกว่า โอกาสค่อนข้างน้อยนะฮะที่จะมีการปรับเปลี่ยนมาแล้วก็เปิดตัวมาพร้อมๆกันนะครับ เหมือนใน Ford Ranger ธรรมดาทั่วไปนะฮะที่มีการเปิดตัวออกมาก่อนแล้วตัว Raptor เนี่ยเขาจะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะฮะที่มีการเปิดตัวเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็นเวอร์ชันพิเศษ สำหรับประเทศไทยเราที่มีการขาย Ford Ranger เนี่ยได้เรียกได้ว่าเป็น ยอดเนี่ยติดอันดับโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้น Ford ก็ให้เกียรติเราในการผลิตและจัดจำหน่ายเป็นเจ้าแรกนั่นเองนะครับ แต่ว่านะฮะถ้าเกิด มีการเปิดตัวมาพร้อมกันนะฮะซึ่ง ส่วนตัวตัวเองนะฮะมองว่าโอกาสค่อนข้างน้อยแต่ถ้ามีมาจริงๆนะครับ อย่างแรกเลยที่ลูกค้าจะได้ก็คือความสดใหม่ครับรูปร่างหน้าตาใหม่ ความสดความสวยใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องของโปรโมชั่นแคมเปญแน่นอนจะสู้รถที่มีขายในอยู่ในปัจจุบันไม่ได้นะครับรถใหม่เปิดตัวใหม่ก็จะขายในเรื่องของความสดใหม่ในตัวรถครับ และก็ ส่วนรถที่อยู่ในโฉมปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยค่อนข้างดีตัว ประกันภัยฟิล์มกรองแสงอะไรก็มีแถมให้ทุกอย่างนะครับเป็นช่วงที่ดีสำหรับการซื้อนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับรถใหม่นะฮะแน่นอนครับต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆสัก สี่ถึงห้า เดือนนะฮะกว่าประกันภัยจะมานะฮะกว่าจะแถมได้กว่าจะมีตัวรถที่ส่งมอบตามกำหนดนะฮะตัวกว่าตัวรถเนี่ยฟอร์ดจะส่งมอบได้ทันนะให้ทุกคนได้เอาไปขับกันในตลาดนะฮะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆนะฮะ จริงๆจะมองแบบนี้ครับว่า รถฟอร์ดในโฉมปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวออปชันอะไรต่างๆนะฮะค่อนข้างตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับเรียกได้ว่าแทบทุก มุมมองแทบทุกแบบ สุดๆจริงๆนะฮะ อย่างตัว Raptor ในปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมมาเพิ่มโน่นเพิ่มนี่มาทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถใช้งานได้โอเคขึ้นลงตัวขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ lane keeping นะฮะในคันนี้พวงมาลัยที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามาจากโรงงานอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะฮะ ในโฉมใหม่ก็เพิ่ม lane keeping ขึ้นมานะครับเพิ่ม ยู เอส บี แล้วก็เพิ่มเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนเพิ่มระบบเบรกอัตโนมัติเข้ามาให้นะฮะ Paddle Shift ที่เคยมีอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้แบบดีที่สุดนะฮะ Cruise Control นะฮะอาจจะยังไม่ถึงได้ระดับระดับที่แบบ Adaptive เลยแต่ว่าตัว Cruise Control เนี่ยก็แน่นอนใช้งานดีอยู่แล้วครับ และตัวรถที่ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มีคู่แข่งในตลาดเลยนะครับในราคาระดับนี้นะฮะจะมีก็จะเป็นรถนำเข้าไปซะส่วนใหญ่ซึ่งราคาแน่นอนก็จะโดดไปอีกน่าจะเกือบเท่าตัวเลยก็ว่าได้ครับของแต่ละแบรนด์นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับจะมองว่านะฮะ Ford Ranger Raptor นะฮะในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีสำหรับการซื้อนะครับด้วยตัวเรื่องของตัวออปชันต่างๆที่ให้มาเต็มแล้วตัวโปรโมชั่นแคมเปญนะครับตัวดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าตัวส่วนลดฟรีชุดแต่งอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้ค่อนข้างครบกันเลยทีเดียวลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจก็แนะนำนะฮะในช่วงนี้เลยนะครับ ติดต่อซื้อเข้ามาได้เลยนะฮะโดยเงื่อนไขก็ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าพิเศษจริงๆเนี่ยก็อยากแนะนำคุณลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินรวมๆราวๆสัก สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับวันรับรถก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ ต้องการใช้เงินออกรถที่น้อยกว่านี้ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะฮะลอง inbox หรือว่าโทรเข้ามาหาตรีได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หก นะฮะหรือว่า ไลน์ เอ โอ นะครับ แอท ตรีฟอร์ด ที อาร์ ไอ underscore เอฟ O R D นะครับ และคันนี้นะฮะก็รอคุณลูกค้านะฮะอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้ามารับประมาณสักบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้ว เคสนี้นะฮะลูกค้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับลูกค้าเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะฮะพิเศษต้องบอกว่าพิเศษมากๆฮะสำหรับดอกเบี้ยตัวนี้สุดๆจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษจัดไฟแนนซ์เพียงสามวันครับ เซ็นวันนี้มาพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนี่ยรู้ผลเลยนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็มีการติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะอุปกรณ์ตกแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ก็จะมี ผ้ายางฟอร์ดมีคิ้วกันศาสตร์นะฮะ เท่านั้นเองนะฮะเพราะตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาเต็มให้มาสุดอยู่แล้วจากโรงงานเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวล้อแม็กตัว liner ข้างหลังพื้นปูกระบะนะฮะตัวนี้ก็มาแน่นมาเต็มเลยทีเดียว ตัวรถนี่สามารถเรียกได้ว่าสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้คือผ้ายางฟอร์ดนะ สำหรับใครที่ กำลังสนใจอยู่นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะฮะผ้ายางเนี่ยตรีไม่ได้แถมให้ลูกค้าแต่ว่าดูเป็นราคาที่ต้องบอกว่าดีที่สุดให้นะฮะ แน่นอนครับมันได้เรื่องของการใช้งานครับตัวผ้ายาง กันฝุ่นกันน้ำนะฮะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะฮะแน่นอนตัวนี้กันน้ำได้ดีมากๆครับ เวลาเราเหยียบน้ำขึ้นไปนะเราสามารถเอาสลัดได้จะเป็นเรียกว่าเป็นยางนะฮะเป็นยางแบบแข็งๆนะ เป็นยางแบบแข็งๆนะฮะตัวนี้ก็จะมีล็อกอยู่นะครับสำหรับตัวผ้ายางของ Ford นะฮะ อ่า ตัวรถก็ ตัวรถเขามีความสุดยอดอยู่แล้วฮะตรีได้พรีวิวไปได้หลายๆคลิปแล้วแต่เชื่อว่าลูกค้าตรีอาจจะรู้น่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ liner นะฮะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานครับแน่นอนนะถ้ามาจากโรงงานก็จะได้เรื่องของมาตรฐานเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของความสะดวกนะฮะในการใช้งานแต่ liner ของ Raptor จะมาเป็นแบบซ่อนขอบนะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงขอบจะไม่มี liner เอาไว้กันรอยนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้งานแบบกระบะเปิดแบบนี้ก็สามารถที่จะติดตัวครอบกระบะไปได้นะครับแต่ว่าคันนี้นะฮะลูกค้ามี plan ที่จะเอาไปติดตัว roller นะฮะอาจจะเป็นตัว roller ไฟฟ้าของ แอโรกราสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ลูกค้าก็จะไม่ได้ติดตัวนี้ไปนะครับ อ่านะครับ การออกรถนะฮะไม่ได้ยากเลยนะฮะไม่มีอะไรยากยุ่งยากเลยนะฮะ ลูกค้าเตรียมเอกสารเซ็นไฟแนนซ์เสร็จ รถถ้าไม่มีอะไรมากแต่งไม่ถึงวันก็เสร็จครับรับรถได้เลยล้างเสร็จรับรถได้เลยนะครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะฮะที่จะอยากอยากจะเอามาฝากทุกๆคนนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะฮะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะออกรถในช่วงเดือนนี้ดีไหมนะฮะโปรโมชั่นเป็นยังไงนะฮะรถกำลังจะเปิดตัวมาใหม่เนี่ยออกในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดมานะฮะล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ จากตรีเองนะครับอาจจะไม่ได้อิงจากทางฟอร์ดประเทศไทยหรือว่าอิงจากข้อมูลอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่าในความรู้สึกของตรีนะฮะตรีก็อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าโปรโมชั่นค่อนข้างดีจริงๆนะครับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจในตัวรถก็โทรติดต่อเข้ามาหาตรีได้นะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่หกหนึ่งหก นะฮะหรือว่า add ไลน์คุยกันก็ได้นะครับที่ at ก่อนนะฮะ T R I underscore F O R D ตรีฟอร์ด นั่นเองนะครับแล้วก็มี Facebook Fanpage ชื่อ ตรีฟอร์ด เลยโดยตรงนะครับเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของแคมเปญจัดเต็มให้แน่นอนครับไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะฮะส่วนตัวตรีค่อนข้างถนัดในเรื่องของการขายแรพเตอร์นะครับ และใครที่มีรถเก่านะฮะสามารถที่จะตี turn นะฮะสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ครบวงจรเลยก็ว่าได้ครับและคลิปนี้นะฮะตีต้องฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะฮะสำหรับ คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับฝากกด subscribe กับ YouTube Channel ตรีฟอร์ด ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ